ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Destiny Girl นะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยหอคอยกันต่อจากเมื่อวานเลยนะ ก็ชั้นที่100ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ผมผ่านชั้นนี้ไม่ได้นะ วันนี้ก็จะมาจัดทีมใหม่นะครับ ผมก็จะลองจัดทีมแบบนี้ดูนะครับ ก็จะมีธาตุดิน4ตัวนะ แล้วก็มีธาตุน้ำ1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ดูซิว่าวันนี้เราจะผ่านกันได้หรือเปล่า
全力で進め。敵の反撃は私が食い止める。
นี่ครับเปิดมาครับ รับ damage โอ้โห รับ damage รัวๆ โอ้โห โอ้โห
倒れても
แทงแตกไปหนึ่งนะครับ
つけさせない。
ยังเหลือฮันนิบาลนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。
นี่สะเทือนไหมล่ะ
虫どもが黙れ。
โอ้โห เฮ้ย คราวนี้มีลุ้น
黙れ。
โอ้โห
甘くないでください。
แตกไปแล้ว ฮันนิบาล นี่ น่าเสียดายติดสตันตัวเดียว นี่ ถ้าติดสตัน2ตัวนี้ เยี่ยมเลย โอ้โห
そんな。
โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ย เหลือคนเดียวฮันนิบาล
虫どもが
สู้ๆ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด ผ่านแล้วครับท่านผู้ชมในที่สุดผมก็ผ่านชั้น100ได้แล้วนะ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ยากเลยทีเดียวนะครับ